เรื่องสยองขวัญ เรื่อง โรงพยาบาลวิปลาส ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ นาเดียขับรถพารัศมีเพื่อนสนิทไปโรงพยาบาล ก่อนหน้านี้ทั้งสองกินข้าวด้วยกัน และถากูลคนรักของเธอตามมาทีหลัง นาเดียกับถากูลรักกันมาเกือบสี่ปี มีโครงการที่จะแต่งงานกันในอีกไม่กี่เดือน รัศมีจึงช่วยคิดธีมแต่งงานให้ออกมาดูดี บางครั้งรัศมีจะติดรถถากูลไปโน่นไปนี่บ่อยๆด้วยเหตุผลที่ว่าจะดูของชำร่วย หรือชุดแต่งงานให้นาเดีย บ้านหลังใหญ่ที่นาเดียได้รับมรดกจากยาย สร้างห่างไกลจากตัวจังหวัดถากูลอยู่รังสิตใกล้ๆกับรัศมี ความสนิทสนมของคนทั้งสอง นาเดียไม่เฉลียวใจเลยว่า พวกเขาช่วยกันสวมเขาให้เธอ คืนนี้รัศมีบอกว่าจะขอค้างคืนด้วย นาเดียไม่ขัด ท้ากูลออกไปคุยเรื่องงานกับลูกค้า เขาก็จะกลับมานอนค้างด้วย เธอจึงจัดห้องไว้ให้เขา จู่ๆรัศมีปวดท้องหนัก มีอาการเหมือนเป็นโรคกระเพาะอาหาร นาเดียขับรถพาเพื่อนไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้ว รัศมียังคงโอดโอย เมื่อปวดท้องหนักขึ้น เธอกดมือลงบนหน้าท้อง แล้วเกร็งตัว นาเดียสงสารเพื่อนกลัวว่าจะได้รับอันตราย อดทนอีกนิดนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว ปวดท้องมาก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก็ถึงแล้ว โรงพยาบาลประจำจังหวัด ใกล้ๆแถวนี้ไม่มีหรือไง โอ้ย ทำไมถึงบ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างนี้นะ รัศมีเสียตรงที่ปากไม่ดี ชอบพูดให้คนฟังรู้สึกไม่ดี จนเพื่อนหลายคนไม่ยุ่งด้วย พากันถอยห่าง นาเดียคนเดียวที่ยังคงคบหา เพราะรัศมีก็มีส่วนที่ดีที่มาหาเธอบ่อยๆ อุ๊ย เรามาผิดทาง อ้าว ทำไมเธอสะเพร่าอย่างนั้นล่ะ รัศมีพูดไม่ดีกับนาเดีย แต่เธอไม่โกรธ เพราะรู้ว่าเพื่อนอยู่ในสภาวะเจ็บปวด โอเค โอเค เอ๊ะ ทางโน้นเป็นอะไร อาคารยาวๆ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นาเดียขับรถไปข้างหน้าใกล้กับอาคารหลังใหญ่ที่เปิดไฟไว้แค่เพียงไม่กี่ดวง เมื่อเห็นชัดๆเธอดีใจที่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาล ฮะ โรงพยาบาล เร็ว เลี้ยวรถเข้าไป ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ในที่สุดนาเดียขับรถเข้าไปในโรงพยาบาล จนถึงอาคารส่งผู้ป่วย เธอรออยู่ชั่วครู่ แต่ไม่เห็นเจ้าหน้าที่แม้แต่คนเดียว รัศมีก็ยังคงร้องโอดโอยเช่นเดิม ทำไมไม่มีบุรุษพยาบาล หมอ พยาบาลหายไปไหนหมด เดี๋ยวก็คงมาน่าใจเย็นๆ ไฟก็ไม่สว่าง เป็นโรงพยาบาลผีสิงหรือไง รัศมีพุ่งออกมาโดยไม่คิด นาเดียยกนิ้วขึ้นปิดปาก ขณะนั้นเสียงสัญญาณโทรศัพท์ดังขึ้น เธอรู้ว่าเป็นเบอร์ของถากูล คุณอยู่ที่ไหนน่ะ น้ำเสียงเขาขุ่น อาจจะไม่พอใจที่ไม่เห็นเธออยู่บ้าน ฉันพารัศมีมาหาหมอที่โรงพยาบาล รัศมีเป็นอะไร น้ำเสียงถากูลร้อนรน เขาคงเป็นห่วงตามภาษาเพื่อน เพราะรัศมีช่วยเหลืองานทุกอย่าง และยังเป็นเพื่อนคุย เวลาเดินทางกลับบ้าน ปวดท้องค่ะ โรงพยาบาลไหน เดี๋ยวผมจะไปหาเดี๋ยวนี้ ได้ค่ะ ตามมาเร็วๆนะคะ นาเดียบอกตำแหน่งที่ตั้งของโรงพยาบาล จากนั้นก็ลงจากรถเข้าไปในโรงพยาบาล ประตูเปิดไว้แค่เพียงเล็กน้อย เธอไม่เห็นใครนั่งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ นอกจากไฟแรงเทียนต่ำเท่านั้น หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลร้าง หญิงสาวทำท่าจะหันกลับ เพราะคิดว่าเป็นโรงพยาบาลร้าง เธอกลัวขึ้นมาทันที มีอะไรครับ เสียงอีเอื่อยจากใครบางคนดังขึ้น นาเดียมองไปทางมุมมืดข้างๆ เห็นผู้ชายสวมชุดกราวสีขาวแบบหมองๆ ยืนอยู่ เพื่อนฉันปวดท้องค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร อยู่ข้างนอกค่ะ ผมรู้แล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรากำลังเอาตัวเธอเข้ามา คุณเห็นไหมล่ะ นาเดียมองไปที่ประตู เห็นรัศมีนอนอยู่บนเตียงรถเข็น บุรุษพยาบาลร่างใหญ่ สวมเสื้อสีขาว เข็นเธอเข้ามา โอ้ย ช่วยด้วย ฉันปวดท้องจนทนไม่ไหวแล้ว รัศมียังคงร้องเช่นเดิม ยกมือกุมท้อง แล้วบิดตัวไปมา เรือนร่างเกร็ง และชักกระตุกเป็นบางครั้ง เราจะพาเธอเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ไม่ถามหรือคะว่าคนไข้ชื่ออะไร ไม่ต้อง คนไข้อาการหนักอย่างนี้ จะต้องได้รับการรักษาโดยด่วน คุณนั่งรออยู่ที่นี่แหละ นาเดียเป็นห่วงเพื่อนที่ใบหน้าเหยเกด้วยความเจ็บปวด เธอเอากระเป๋าถือของเพื่อน มาเก็บไว้ แล้วนั่งรอใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ แต่นาเดียก็แปลกใจไม่เห็นใครนอกจากหมอและบุรุษพยาบาลแค่เพียงสองคนเท่านั้น นาเดียเป็นห่วงเพื่อนจนทำอะไรไม่ถูก นอกจากนั่งกอดกระเป๋าถือราคาแพงที่รัศมีสุดหวง เธอรู้ว่ากระเป๋ามีกรรไกรสำหรับตัดกระดาษ กระเป๋าเงิน เครื่องสำอาง และโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์สั่นน้อยๆ เหมือนมีข้อความเข้า นาเดียถือวิสาสะหยิบมาดู เพราะกลัวจะเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเห็นหน้าจอเป็นข้อความจากไลน์และเป็นรูปของถากูลคนรักของเธอ เขาคงเป็นห่วงรัศมีในฐานะเพื่อน เป็นอะไรมากไหมที่รัก เมื่อเห็นข้อความจากคนรักส่งถึงเพื่อนเท่านั้น นาเดียใจเต้นแรง มือสั่นด้วยความโกรธ เพราะไม่คิดว่าคนทั้งสองจะมีใจให้กัน นาเดียไม่รอช้า เปิดอ่านข้อความต่างๆ ที่แฟนกับเพื่อนส่งถึงกัน เธอชาไปทั้งตัว เมื่อรู้ว่าถูกคนที่รักทั้งสอง จับมือกันแทงข้างหลัง น้ำตาเธอไหลที่หลงเชื่อคนลวง ถ้าไม่เห็นข้อความในโทรศัพท์เครื่องนี้ เธอคงโง่ไปอีกนาน บางทีพวกเขาอาจจะอยู่กินด้วยกันแล้วก็ได้ เธอจะทิ้งรัศมีไว้ที่นี่ แล้วเลิกติดต่อคนทั้งสอง ปล่อยให้คนชั่วๆอยู่ด้วยกันตามสบาย และงานแต่งจะไม่มีเด็ดขาด นาเดียจะทำอย่างไรกับหญิงชายเลวคู่นี้ เห็นทีว่าจะไม่ใยดีอีกต่อไป เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ ทำท่าจะก้าวออกไปจากโรงพยาบาล โอ๊ย นาเดียสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจากเพื่อนทรยศดังขึ้น และเสียงนั้นโหยหวนราวกับได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส ความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเลว นาเดียจึงเดินย่องๆไปยังห้องที่ได้ยินเสียงดัง แต่ยังเห็นไม่ชัด เพราะหมอและบุรุษพยาบาลบังอยู่ เอามีดมา เราจะผ่าท้องผู้หญิงคนนี้ หมอบอกบุรุษพยาบาลร่างใหญ่ที่หันมาคว้าอะไรบางอย่างที่วางอยู่บนถาด นาเดียเห็นชัดๆ ถึงกับช็อกไปชั่วครู่ คุณพระช่วย นั่น นั่นมันมีดสำหรับแทงคอสัตว์นี่นา หญิงสาวแทบเป็นลม เมื่อเห็นมีดที่บุรุษพยาบาลหยิบขึ้นมา ซึ่งเป็นมีดสำหรับแทงคอสัตว์ ไม่ใช่มีดสำหรับผ่าตัดมนุษย์ และรัศมียังไม่ได้รมยาสลบ พวกเขาจะต้องผ่าท้องเธอแบบสดๆ ซึ่งไม่ใช่วิธีการของหมอที่จะทำกัน คนพวกนี้จะต้องเป็นโรคจิตแน่ๆ นาเดียกลัวจนแทบก้าวเท้าไม่ออก เธอหลบเข้ากับซอกหลืบ เมื่อได้ยินเสียงคนเดินใกล้เข้ามา ผู้ชายตัวใหญ่หน้าตาเหี้ยม เสื้อผ้าขาดวิ่น กลิ่นเหม็นสาบจนเธอเกือบอาเจียน มันกระชากประตูที่ทำด้วยพลาสติกออก มีรถขับมาจอดหน้าโรงพยาบาล มันรายงานหัวหน้าโรคจิตที่กำลังกดปลายมีดลงกับท้องของรัศมี ที่ยังคงนอนเบิกตากว้างด้วยความกลัวสุดขีด คนโรคจิตชะงัก หันมามองลูกสมุนที่มีอาการโรคจิตไม่ต่างจากกัน ให้มันเข้ามา แล้วมันจะพบกับสิ่งที่ลืมไม่ลงไปชั่วชีวิต <laughs> ทากูลคงมาที่นี่ เราจะออกไปบอกเขาให้กลับไปเลยดีไหมนะ ถ้าหากออกไปแล้ว ไอ้พวกโรคจิตมันเห็นเราล่ะ มันก็คงจับมาฆ่าอีกนั่นแหละ นาเดียกลัวตายจึงไม่กล้าออกไปบอกถากูล ห้ามไม่ให้เขาเข้ามา ระหว่างที่พวกมันกำลังเล่นงานเขา เป็นโอกาสที่เธอจะหาทางหนีออกไปจากโรงพยาบาลวิปลาสแห่งนี้ แล้วนางผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างนอกล่ะ นาเดียสะดุ้งเลือดกายแทบจับตัวเป็นก้อน เมื่อเจ้าหัวหน้าโรคจิตถามลูกน้อง มีผู้หญิงด้วยหรือ ผมไม่เห็น อ้าว มันหนีไปแล้วมั้ง เตรียมค้นหาแล้วจับพวกมันมารวมกันไว้ในห้องนี้ จะได้ตายพร้อมๆกันเลยทีเดียว ไอ้หัวหน้าออกคำสั่งให้จับนาเดียที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆ กับห้องที่พวกมันใช้เป็นโรงฆ่า หญิงสาวรู้ว่าอีกไม่นานพวกมันจะต้องตามหาเธอจนเจอ หนีสิ เราจะต้องออกไปจากที่นี่ หญิงสาวหาทางออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ แต่ไม่ใช่ประตูหน้า เพราะพวกมันจะเห็น ทางที่จะรอดก็คือ ประตูทางด้านหลัง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ดักมันไว้ทุกทาง ผมจะช่วยหา ไอ้คนที่เป็นบุรุษพยาบาลก้าวออกมา ภายในห้องจึงมีไอ้หัวหน้ากับรัศมี ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้ว รัศมีอ้อนวอน ขอให้พวกมันปล่อยตัว แต่เธอปวดท้องมากใช่ไหม ใช่ ฉันปวดท้องมากเลย ปวดมากก็ต้องเอาเครื่องในออก แล้วเธอก็จะหาย ไอ้โรคจิตเงื้อมีดขึ้นสูง ทำท่าจะแทงลงที่ท้อง รัศมีกรีดร้องด้วยความกลัว ไม่ อย่า อย่า ฉันกลัวแล้ว ฉันยังไม่ผ่าท้องแกตอนนี้หรอกนะ รอให้ตายพร้อมๆกันทั้งสามคน เพื่อนแกที่รออยู่ข้างนอก จะต้องถูกตัดเท้า ตัดมือ ไอ้คนที่ขับรถเข้ามาก็จะถูกควักลูกตาก่อน นาเดียกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เมื่อได้ยินมันพูดถึงเธอเกี่ยวกับการทรมานก่อนฆ่าให้ชีวิตดับสูญ เธอลัดเลาะออกจากโรงพยาบาลโดยเปิดประตูห้องต่างๆเข้าไปหลบและ เฮ้ย จับกูมาทำไม ปล่อยนะเว้ย เสียงถากูลร้องลั่น เขาจำได้ ไอ้พวกโรคจิตคงจับเขาได้แล้ว แต่เธอจะไม่ช่วยเด็ดขาด เพราะตัวเองยังไม่รู้ว่าจะออกจากที่นี่ได้หรือไม่ เธอเห็นหน้าต่างในห้องหนึ่ง แง้มไว้จึงค่อยๆเปิดออกและปีนขึ้นไปนั่ง เสียงเปิดประตูห้อง นาเดียหันไปมอง ถึงกับสะดุ้ง เมื่อเห็นไอ้โรคจิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหมอ มันจ้องเธอตาทะมึงถึง อยู่นี่เองนางตัวแสบจะหนีไปไหน มันพุ่งเข้าหาเธออย่างประสงค์ร้ายเป็นจังหวะที่เธอกระโดดลงไปข้างล่างซึ่งสูงแค่เพียงเมตรกว่าๆทว่าว้ายช่วยด้วยเธอร้องสุดเสียงเมื่อเส้นผมยาวถูกไอ้คนชั่วดึงไว้จนเจ็บหนังหัวจนแทบหลุด ขาเธอสัมผัสกับพื้นแบบลอยๆจึงขยับไปมามันดึงเธอขึ้นไปจนเท้าลอยสูงจากพื้นก่อนที่จะเป็นเหยื่อไอ้โรคจิตเธอเปิดกระเป๋าถือของรัศมีออกหยิบกรรไกรตัดกระดาษออกมา แล้วทิ่มลูกตามันสุดแรง นี่แน่โอ้ มันร้องสุดเสียงปล่อยมือที่ดึงผมเธอแล้วปิดดวงตาที่มีเลือดไหลออกมาเปื้อนใบหน้า นาเดียกระชากมีดออกจากดวงตาของมัน แล้ววิ่งออกไปจากโรงพยาบาล ไม่สนใจที่จะกลับไปเอารถเธอวิ่งอย่างเดียวเพื่อให้พ้นจากที่ตรงนั้นก่อนจะออกจากรั้วของโรงพยาบาลร่างใหญ่เนื้อตัวเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดโผล่มาขวางไว้เธอร้องด้วยความตกใจว้ายช่วยด้วยอย่านะคุณจะร้องทำไมไปผมจะพาหนีอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วไอ้สามตัวนั่นน่ะมันเป็นพวกโรคจิต เขาคว้าแขนเธอและพาวิ่งออกไปจากโรงพยาบาลวิปลาสแห่งนั้น ทั้งเขาและเธอแวะเข้าไปในรั้วบ้านหลังหนึ่ง หมาพากันเห่าด้วยท่าทางดุร้าย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยค่ะเธอร้องขอความช่วยเหลือส่วนผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆจับมือเธอไว้แน่น ใครทำไมถึงมาตะโกนเรียกเสียงดังแสงไฟสว่างวาบประตูบ้านเปิดออกชายวัยกลางคนก้าวออกมา มองนาเดียกับผู้ชายด้วยสายตาแปลกใจ สวัสดีค่ะช่วยพวกเราด้วย พวกเราหนีพวกโรคจิตตอนนี้มันกำลังฆ่าเพื่อนฉันอีกสองคนค่ะ ไอ้โรคจิตที่ไหน ในโรงพยาบาลร้างค่ะนาเดียบอกรายละเอียดทั้งหมดเจ้าของบ้านจึงระดมกำลังผู้คนพากันบุกไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนั้น และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาสมทบ เธอเห็นรถของตัวเองและรถของถากูลจอดอยู่แต่ภายในโรงพยาบาลแห่งนั้นปราศจากผู้คน มันคงพาเหยื่อหนีไปแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแก่ทุกคน หลังจากสำรวจโรงพยาบาลจนละเอียดแต่ไม่เจอใครพวกมันเป็นใครพอจะรู้ไหมคะ นาเดียถามชาวบ้านคนหนึ่งที่มีบ้านอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแห่งนี้พวกโรคจิตติดยาประเภทหลอน พวกมันมีความเชื่อว่าถ้าได้คนแล้วกินเครื่องในจะทำให้มีกำลังมันจึงล่าคนหรือรออยู่ที่นี่ เวลามีใครหลงเข้ามาก็จัดการ ในเมื่อพวกคุณรู้อย่างนี้ทำไมไม่จับพวกมันไปรักษาปล่อยไว้อย่างนี้คนจะตายอีกเท่าไหร่โชคดีที่ผมรอดมาได้ ชายผู้ช่วยชีวิตนาเดียไม่พอใจเมื่อชาวบ้านหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่จับพวกโรคจิตไปรักษาตัวพวกมันไวมากยังกลับหายตัวได้ เราจะพวกมันไม่ทันเลย ทางเดียวที่จะไม่ให้พวกมันใช้สถานที่แห่งนี้ทำร้ายคนก็คือรื้อทิ้งซะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนดำเนินงาน อีกไม่นานจะไม่มีโรงพยาบาลร้างอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยด้วยเสียงเครียด เพราะรู้ว่ายังมีเหยื่ออีกสองคนที่อยู่ในเงื้อมือไอ้โรคจิตทั้งสาม นาเดียจึงขับรถไปให้ปากคำแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีชายหนุ่มที่เกือบจะตกเป็นเหยื่อคนร้ายติดรถไปด้วย เธอสะใจที่ถากูลกับรัศมีถูกพวกโรคจิตจับตัวไป ถือว่าเป็นการลงโทษที่ทำให้เธอเสียใจ